จัดไปครับเราอยู่กับจอ Android เก้า นิ้วตรงรุ่นนะครับตัวนี้นะฮะ Toyota Hilux Champ นะครับผม ติดตั้งจอพร้อมกรอบพร้อมกล้องถอยชุดลำโพงเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้เลยนะฮะ งบประหยัดนะครับ สเปคตัวนี้นะครับรองรับกันที่ ห้าจี ครับตัวนี้นะฮะนี่นะครับ ไปดูนะครับรุ่นประหยัดตัวถูกนะครับไม่รองรับ ห้าจี แต่ตัวนี้รองรับทั้ง สองจุดสี่ และ ห้าจี ครับผมนะฮะต่อมาในส่วนของการใช้งานนะครับใช้งานง่ายมากๆหลังจากที่เราแชร์ Hotspot หรือว่า อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับก็เล่นความบันเทิงได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องถอยกันตัวนี้นะฮะ กล้องถอยภาพชัดมากครับผม นี่นะฮะเป็นเลนส์วายด้วยนะครับ ภาพอย่างชัดเลยมาพร้อมเส้นบอกระยะนะครับแจ๋วๆแบบนี้เลย นะฮะต่อมาในส่วนของการใช้งาน YouTube นะครับ กดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลยเทสเลยครับผม นี่นะฮะว้าว นะฮะลื่นไหลครับตัวนี้ ภาพสวยด้วยนะครับงบประหยัดครับตัวนี้งบหลักพันนะฮะ จอหลักพันได้ภาพแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะกดแล้วมาเลยนะครับโอ้โหถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆครับแบบนี้ถึงสิกล้าขายนะครับงบหลักพันแต่เปลี่ยนไปด้วยสเปคที่เหนือระดับนะครับเหนือชั้นนะครับ ตัวนี้นะฮะ ติดตั้งนะครับพร้อมชุดลำโพง หกคูณเก้า นะครับพร้อม ตีเก็บ นะครับเรียบร้อยเลยตัวนี้ต้องเจาะเจาะนะครับเจาะแผงประตูนะครับผมนะฮะ จัดไปนะครับ Hilux Champ นะครับ สองศูนย์สองสี่นะครับตัวนี้ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ต่อมาในส่วนของการใช้งานแมปแผนที่นำทางอ่ะลองเทสระบบ ไปพร้อมๆนำทางไปเซ็นทรัลนครสวรรค์ นี่นะ ระบบ ประมวลผลพร้อมเดินทางเสร็จสับเรียบร้อยแบบนี้เลยอย่างไวนะครับตัวนี้รองรับ ห้าจีครับผม
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
นะฮะโอ้สุดยอดครับ ปิดหน้าจอนะครับทำได้เลยนี่นะครับแบบนี้นะฮะ แบ่งเล่นสองหน้าจอแบบลื่นไหลนะครับโอ้ทุกอย่างทำได้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับตัวนี้มีทีวีออนไลน์มาให้ด้วยนะครับ นี่ภาพอย่างชัดเลย นะ
ใช่
รับชมข่าวนะครับความบันเทิงนะครับ
ล้างรถซักผ้าให้ลูกกับพ่อแม่ไม่ได้ทำเพราะต้องฝืนทำนะ
ถือว่าจบสวยนะฮะ โอ้โหภาพอย่างชัดเลย
ท่านอยากทำด้วยใจแต่ว่าทำด้วยใจให้ท่านมีความสุขกับทุกการทำ
เอสดับเบิลยู แอลพี ทีวี นะครับ นะฮะช่องห้าครับผมนี่นะโอ้จบสวยครับ
นะคะ คำว่าคุณสบายดีไหมภาษาจีน
นะฮะและยังรองรับการใช้งานนะครับ ตัว Netflix นะครับตัวนี้ติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้าไปด้วยนี่นะฮะติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้าไปด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะยี่ห้อดีคานะครับ นะฮะจบสวยอีกแล้วนะครับ จอบันทึกกล้องหน้าดีคานะครับดูย้อนหลังนะครับ ตั้งค่าต่างๆจากตัวเครื่องเนี่ยได้เลยนะฮะ จบ จบสวยครับจบสวย นี่นะบันทึกย้อนหลังอ๋อยังไม่ได้ใส่เมมเดี๋ยวใส่เมมให้ลูกค้าก่อนนะฮะตัวนี้นะฮะ โอเค มีบลูทูธนะครับนี่ ไฮไลท์เลยนะครับตัวนี้นะครับปรับแต่งเสียงนะครับ อี คิว อี คิว โอ้สุดยอดนะครับมี ปรับล็อกปรับแจ๊สนี่นะฮะหรือปรับรายละเอียดที่ท่านชื่นชอบนะฮะ สบายๆเลยนะครับอยากได้แบบไหนนะครับปรับ fader นะครับหน้าหลังซ้ายขวาคนคนขับอะไรจัดการได้สมบูรณ์แบบมากๆนะฮะ นี่เลยนะฮะ ปรับความถี่นะครับสุดยอดเลยนะครับ เลือกได้หมดนะฮะ โอ้ หน่วงด้วยอะไรด้วยนะครับ ปรับ time นะฮะ โอ้โหถือว่าเป็นจอตัวเล็ก แปด คอแรมสี่ ที่สมบูรณ์แบบมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับไฮไลท์เลยอยากนำเสนอมากๆครับตัวนี้นะฮะ ภาพก็ชัดเสียงก็ดี นะครับกล้องถอยก็แจ๋วนะครับมาพร้อมกล้องบันทึกด้านหน้าอีก อ่ะพร้อมส่งงานครับผมนะฮะสำหรับมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาจอ Android ดีๆแบบนี้ใช้อยู่นะฮะศูนย์ เก้า หนึ่งครับผมห้า ห้า สี่ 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 ห้า หกครับผมทีแอนด์ท๊อปนครสวรรค์ จัดให้ครับ